สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราขุดบ่อค้างไว้นะคะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เห็นตรงหน้าก็คือบ่อที่เราจะทำการปลูกบัวหลวงนะคะ ขุดลึกไปอีก ขุดหน้าดินไปประมาณหนึ่งเมตรอะค่ะ แล้วก็ความลึกของบ่อก็ประมาณสองเมตรได้นะคะ ตอนนี้เราเปิดน้ำเข้ามาแล้ว ประมาณห้าสิบเซนรอการปลูกบัวค่ะ แปลงข้างๆเริ่มเริ่มที่จะตีหญ้าปลูกเตรียมตัวจะปลูกข้าวนะคะ อีกไม่นานก็จะเห็นความเขียวขจีของทุ่งทุ่งนา แปลงข้างๆของเรานะคะ ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เออด้านท้ายที่ดินเราก็ทำบ่อน้ำใช้ค่ะ แล้วก็ดินที่เห็นเนี่ยเราไม่ได้สั่งเพิ่มเลยนะคะ มันเป็นการเอาดิน อ่าจากพื้นที่เข้ามานะคะทำขุดขึ้นมาแล้วก็เอามาถม จะเห็นว่าดินอ่ะมันจะแตกหัวระแหงเพราะว่ามันเป็นชั้นดินข้างล่างนะคะ พอเอาขั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบเออดินมันเปียกเนาะมันแห้งก็แตกหัวระแหงแบบนี้ค่ะ ก็เป็นศิลปะอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันก็สวยสวยดีอีกแบบหนึ่งอะนะคะ โดยรอบก็จะประมาณนี้ พื้นที่ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่สองไร่สามงานสิบเก้าตารางวาค่ะ แล้วก็พอเราปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่สามารถทำการปลูกสร้างอะไรได้ต้องรอให้ดินเสร็จตัวก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อเราเตรียมเอ่อเราไปไปซื้อหญ้าแฝกมานะคะสามร้อยต้นก็มาทำการปลูกกันแนวดินเอ่อพังอะค่ะ ก็ปลูกไปละได้ยังไม่หมดดีนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะไปไปซื้อแล้วก็มาทำเพิ่มนะคะ แนวด้านซ้ายนะคะ ที่เป็นเขตติดต่อ แล้วก็รอบรอบบ่อน้ำใช้นะคะ แล้วก็เอ่อที่จะต้องปลูกเพิ่มก็คือขอบบ่อแล้วก็บริเวณรอบนอกของนาบัวด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย การปรับพื้นที่นะคะ เราก็จะปรับในลักษณะของให้มันไล่ระดับลงมานะคะ ด้านบนเราก็จะทำปลูกสร้างบ้านเรือน ปลูกสร้างบ้านพักอะค่ะ แล้วก็ยังไม่รู้จะปลูกแนวไหนนะคะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็อาจจะทำสวนเกษตร ปลูกพืชผัก กินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะคะ แนวเกษตรค่ะ แล้วก็ผลิตน้ำใช้เองนะคะ ที่เห็นด้านหน้าก็คือที่เราขุดไว้ขนาดใหญ่เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันมันน้ำไม่พอ ไม่เพียงพอกับการใช้เราก็จะทำเป็นระบบน้ำกรอง ต้องขุดให้ใหญ่เพราะว่ากักน้ำเพื่อที่จะให้ใช้ได้เพียงพอค่ะ ตลอดตลอดปีนะคะ แล้วเนื่องจากว่าระบบน้ำประปาเราก็ไม่มีใช่ปะคะเราก็จะกรองน้ำตรงนี้ค่ะ เอามาทำเป็นน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ตามแผนก็คือใช้ระบบน้ำเอ่อ การกรองน้ำอะค่ะที่ที่ศึกษาจากระบบของเอ่อคุณโจนจันไดที่ที่เราวางแผนไว้อะนะคะเราจะกรองในลักษณะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาน้ำที่กรองแล้วเนี่ยมาทำน้ำ อาร์ โอ ก็คือเอาน้ำสะอาดมาทำน้ำดื่มคือเราจะจะไม่ไม่ซื้อข้างนอกเข้ามาเพราะว่ามันมันหนักมากมันขนไม่ไหวอะค่ะก็จำเป็นต้องผลิตเองนะคะตรงนี้เราก็ปลูกพื้นที่ว่างๆเราก็ปลูกผักปลูกอะไรไปนะคะค่ะแล้วก็หลังคาสีน้ำเงินเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะรื้อละแล้วก็จะทำศาลาริมน้ำนะคะอันนี้ตามแผนการของเรานะคะเรียบร้อยนะคะตามที่เห็นนะคะคลิปนี้ก็แชร์ประสบการณ์แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ